ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ
เขาออกไปทำงานกับตาน้อยไอ้ทุก
วันนี้เรามา
ขโมย
กรอกข้าวครับตากแห้งแล้ว
ว่าเติมเติมข้าวได้สามกระสอบ
ฝั่งนู้นก็เพิ่งตากเมื่อคืน
เขากลับมาบ้าน
อันนี้ตากเมื่อวาน วันนี้ก็ เกิบได้ ทีนี้ก็เหลืออีกที่หนึ่งครับยังเกี่ยวไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่สุกดี
มัน
ยังไม่งอมดี
มันยังไม่งอมดี เพราะว่ารถปีหน้าป๊ายันว่าจะออกรถ ไถ มาเกี่ยว ว่าจะเอาแมคโครป๊ายันละเกี่ยวอ่ะ <laughs> เออ หารถยากจริงเลยครับ ปีหน้าป๊ายันจะเมาเอาหมดเลย ซื้อรถเกี่ยวเล็กๆมาเกี่ยว ราคาสัก ห้าหกหมื่นเอามาเกี่ยวรอบสองรอบก็จอดซ่อมก่อน เกี่ยวหน้าตัวเองครับ เกี่ยวพอตาก อันนี้ก็น่าจะประมาณ สองตัน ข้าวนี้ ได้ประมาณนั้นแหละ ฝั่งนู้นก็เกี่ยวเมื่อคืนครับ
ไปไปซื้อมาเพิ่ม
ดีนะที่ได้ลูกหลานเยอะ
ไปบ้านยังรถเลย กินไปกินมาหนาวนี้
โอ้เตาโฟด้วย เตาโฟด้วย อะไร ได้ครึ่งนะฮะ คือยัง ยัน
เล่นเล่นบอลไหมพี่
แรกเองมายัน
นาปีนี้ สวยครับ
ยกยกไปยกมาเอาไปไปผม
เอาไว้โคก
เสียบอมไม่ได้มาช่วยกรอกนะ ให้ถ่ายน้ำมันตัวเดิน อีกข้างไงตัวเดินอีกข้างหนึ่งได้ยินว่าป้าเสียบอมนี่ น้ำว่าน้ำเต็มบึ้บเลย <laughs> เต็มตัวเดินเลย โอ้ต้องไปเปลี่ยนซีลกรุ๊ปแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้นั่นอะไรเที่ยว
เออ
จำอัน
เมื่อกี้ก็ขยับตัวไม่ได้เสียบอมจะแปลงตัดขยับตัวไม่ได้ ก็เลยแปลงตัด เหล็กใส่ ใส่ไอตัวสัญญาณแพรอท
แน่นอนเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ตัดใส่ปุ๊บขยับตัวปุ๊บเลยเออ
วันแล้วนะ นอนแล้ว
โอ้จานเอาครีมแน่นอนเลย
ถ้าทั้ง วันนี้นี่โอ้ บักเห็มนี่มันไม่ร้อนเลย
ถ้าใครสงสารจาน
สงสัย
กดไลค์กดแชร์ให้
ไม่มีคันเลยวันนี้ มีแต่คน
ทันไม่ทัน
เออ มันคันได้ยังไงมันเจอเสือลายแล้วก็หายหายคันเลย
เฮ้ย
<laughs> ไอ้หนุมานนี่มันเกาออกหมด
อ่าเจ๊ครับพ่อ
เอาไม่
ไปเลยพ่อไปเลยสุดซอย
ทันนะหนูไม่ไปตรงนู้นนะ ทัน
ยังจะไม่อยู่ด้วยการเพื่อนอีกน้อง
เด็กอันนี้อีกนิดนึง
เสียงดังหน้าแดงแรงหน้าอก
เด็กอันนี้
เนี่ยอาสุดครั้งครั้ง รู้เลย
อันนี้ก็นับดูนะเก้ากระสอบเกวียนหนึ่ง <laughs>
โคตรจับนิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ได้หกกระสอบแล้วเจ็ดแปดโอ้ เกือบสามเกวียนนะ
ก็ทำอย่างตำรวจไหมทำเมียตาย
<laughs>
อ่าครีมไปไอ
มีแต่คนว่าแบบแกทำเมียตาย
สมัยทุกวันนี้ทำนาไม่ค่อยได้ ตวงนะครับ
ที่เอาไอ้นั้นตายอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครตวงเลย
ชอบชอบชอบ เอฟ ซี เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ไปหาเปิ้ลยังเมียเลย
เออ
เปิดสี่พันห้า เปิ้ลสี่พันห้า
เอาเลยนี่
มันอันนั้นมันไม่เอา
เปิดสองไม่เอา
ไม่ได้เจ้าหาย น้องเบิ้ลกี่เดิน
ถูกไหมกับมัดตัว อยู่ที่ว่ามันตัวแดง
เฮ้ยถอยมาถอยมา
อยู่เนาะ
ถอยมา ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเดี๋ยวโดนไม้เรียวแล้ว
หนีหนี
นี่
นี่มันอยู่นู่น
โอ้ย
มูดอะไรเทียมไหม
เออ
นี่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 
คนเยอะครับกรอกแป๊บเดียว
นี่ตะมอง
อันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ได้กรอกแล้วแหละ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับจะได้ยอดวิวเยอะๆ สวัสดีครับ